สบายดีมื้อนี้สิพามาเห็ดข้ต้มหมูสูตรแซบๆหอมๆเนื้อเหนียวๆนุ่มๆอ่อนๆเลยเนาะมาเบิ่งทางในต้มมาไม่ๆยังฮอนๆเลยสิพาให้เบิ่งก็สิมีทั่วมีหมูสำหรับเนื้อข้าวเหนียว เหนียวนุ่มอ่อนนี่แซบหอมอาจชิเบิงมาหลายสูตรแล้วนอวิธีเห็ดข่าต้มหมูแต่ว่าลองมาเบิงสูตรของข่อยเบิงบดเทื่อาจสิได้เค็ดลับเล,เ,ลเล็กๆน้อยๆเห็ดให้ข่าต้มมีความหอมความนุ่มความแซบหลายขึ้นกมามา่าทอเขียวมาไว้คืนนึ่งมาให้มันแน่ๆเลยกับข้าว หอมกะชิไส่สองแนวไส้หัวผักบัวแดงกับหัวผักบัวต้นไส่แนวละถ้วยประมาณนี้กะชิมาแยกก้านขาวๆมันออกกระใบมันออกสําหรับก้านมันก็เชื่อไปคั่วใส่กับหัวผักบัวแดงสีไส้น้ํามันอยู่ประมาณชี่บ่วงสี่บวงตะกินก็เอามาเคี่ยวใส่น้ํามันเลยเนาะหัวผักบัวแดงกับก้านของหัวผักบัวต้นก้านขาวๆ เอามาเคี่ยวให้มันเหลืองหอมดีๆหลายสูตรข้าเจ้าก็บได้คั่วหอมก่อนนะข้าเจ้าก็ใส่หอมดิบเลยแต่ว่าคันมาคั่วมันก็จิมีความหอมที่โดดเด่นหลายก้อนอันนี้มันก็ขึ้นกับความมากของแต่ละคนหลังจากเคี่ยวแล้วล้วก็เอามาปรุงข้าวกันเลยบ้านี่ใส่ผักบัวกเกี่ยวลงไปประมาณจองหนึ่ง พริกไัยเครื่องบ่วงกาแฟเ็นงนัวเครื่องบวงกาแฟเกลือเครื่องบวงกาแฟและกระไบของผักบวดต้นใสซปรมามสองกลมสองกลมมือแล้วก็มาซาวให้มันเข้ากัน เข้ากันแล้วเราเนาะบะนี่มาปุงทั่วเหลืองกระใสหัวพะกัวกเกี่ยวคือเกลาใส่ประมาณก่ำหนึ่งแล้วก็เป็นนัวเครื่องบองกาแฟเกลือเครื่องบองกาแฟพริกไทยเครื่องบองกาแฟแล้วก็มาคนให้มันเข้ากัน มาปรุงเนื้อบนีปิ้งนัวเครื่งบองกาแฟเกลือเครื่งบองกาฟแฟละกะัน้ำซีอิ้วเห็ดหอมซีบ่วงพริกไัยเครื่องบองกาแฟหัวหอมเกี่ยวประมาณจ่องเครื่งละกะใบผักบวดต้น กามาซาวให้มันเข้ากันสำหรับเครื่องกระเตรียมแล้วล่ะบัี้ี้ก็สิไปเตรียมใบตองสำหรับใบตองกระล่างสะก้อนล้วจะค่อยมาเซ็ดมันจะค่อยสะอาดดีนะขันเซ็ดซ,ซ,ซื่อมันบอลลอนเหมือนได้พวก,ก้กสังเกตเบิ่งว่าน เกียร์ที่เราเซ็ตนะมันเละๆเราต้องล้างสก,ก่อนล้างแล้วค่อยมาเสร็เอามาเสร็จน้าม,มันออกแล้วก็มาตัดตัดซ้ำที่เขาอยากได้แนละเขาสีห้อกอนใหญ่ก่อน้นอยเรากะเก่ากับประมาณสองคืบป,ประมาณนี้แล้วก็มาทบเครื่อง คบเครื่องแล้วก็มาส่วยป่ายจากน้อยส่วยหัวจากน้อยก็สิได้ซ้ำนี้สำหรับใบตองก็มาหอ่อวิธีหอกร็วางตองคว้วกันจากน้อยตักข้าวใส่ก่อน แล้วก็ทั่วใส่ข้าวหกบ่วงทั่วซี่บ่วงประมาณนี้แล้วก็เอาเนื้อ,อย่องก็มาห่อเลยโอบเข้ากันแบบสิแล้วก็กอปลายตองเข้า แนบเข้ากันให้มันแจบแล้วก็มาจิกทางนี้ทางนั้นสิได้แบบนี้แหละแล้วลก็มัดการมัดนี้แนะนำให้ใส่ได้หรือว่าตอกเนาะบนแนะนำให้ใส่ฟางมัดเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะ คันมันทึกความหอนแล้วมันอาจอนะสิเปื่อยเข้าไปใส่อาหารเฮาเนาะค่อยกระบอกเมนด็อกเตอร์ดอกแต่ว่าเฮาต้องหูไว้เน,ะนาะแนวใดวดีบุดีนะขันพลาสติกมันทึกความหอนและมันเปื่อยเข้าไปใส่อาหารและมันเทศให้คนเฮากินลงไปและมันเกิดเป็นมะเร็งเพ่นว่าเฮาต้องเฮียนหูไว้เนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินกับเพื่อสุขภาพของเฮาต้องใส่ได้หรือว่าต๊ะ แนีใดกะยาอาหารประเภทใดกะยาเฮาบุควรเอาพลาสติกมาใส่กับคขมฮ้อนตามที่หู้มาเนาะคันเว้าผิดพลาดเนี่ดกระขอภัยด้วยแต่ค่อยเข้าใจเนีนั้นมัดจากซี่ข้อให้มันแก่นดีเพราะว่าเฮาจิใส้เวลาต้มดุน กะชิดจังซีแล้วเนาะมัดให้มันเกนแกนเอามาเบื้องอีกเท่านึงโหบเข้าแล้วก็ก็ใบตองเข้าให้มันเกนแกนพับปลายเบื้องนั่นเบื้องนี้ ให้มันแน่นเพื่อว่าบรให้น้ำเขา้าและกมามัดทำอีดกำม,มัดส้นตองก่อนมัดส้นเบืองนี้และกมามัดส้นเบืองนี้ พยาย้มดึงเข้าให้มันแน่นเราจะค่อยมัดกลางมันบัน ัะชีดใดแบบจีเนะห่อแล้วละ่ะกชีดใดประมาณนี้แล้วก็ไปข้างหม้อต้มเลยขางหม้อหอนหอนน้ำฟดๆแล้วก็ใส่เลย การต้มนี่ก็ชใช้เวลาใช้เวลาประมาณห้าส่วโมงสี่ห้าส่วโมงขันห่าต้มดนมันสิเห็ุให้ขันต้มห่อซุกทั่วถึงแล้วกะเนื้อเข้าเนื้อทั่วอ่อนเหนียวดี สุกแล้วสำหรับขตมกสิได้ออกมาเป็นแบบสิรสชาตินี่แซบ่บแซบแน่นอนหอมหอมหอม,หอมเกี่ยวเนื้อข้ากันเนียวเนี่ออ่อ,อนๆเนื้อทั่วหมูกระเปื่อยดีแซบ่บ